แม่ฮักบางคนก็ทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของค่าย อุ๊ยอายฟาดแรง แม่ฮักศิลปินบางคน ไม่สนับสนุน ผู้ใหญ่บ้าน แต่สนับสนุนแค่ลูกฮัก เวลาไลฟ์สดทีไรก็มีดราม่า ว่าลูกฮักตัวเองไม่ออกสักที หลายคนจึงเตือนสติบอกว่าที่ค่ายอยู่ได้ทุกวันนี้ ก็เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ใช่หรอ ที่ผ่านมาบัตรกลุ่มปิด ร้านแตกตลอด ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนแล้ว ชอบใครเชียร์ใคร ก็เก็บไว้ในใจ จริงไหม ไม่เห็นต้องเอาออกมาพูดบอกว่า ถ้าไม่ถ่ายลูกฮักบ่อยๆ จะเลิกติดตามโตเกียวมิวสิค บ้านฮักก็มีส่วนทำให้ศิลปินเสียนะ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC จะรู้จักนักร้องในค่ายได้ยังไง บอสบิ๊กนี่แหละดีที่สุดแล้ว ที่ดูโตเกียวมิวสิคทุกวันนี้ ก็เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยนะ เข้าใจสมัย FC ทุกท่าน ยาวๆไป ค่ายอยู่ได้ ศิลปินก็อยู่ได้ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า มีทุกวันเนาะ ยกศิลปินที่ตัวเองรัก ให้อยู่เหนือหัว หัวหน้าวง หัวหน้าค่าย บอสโจก็เจอเหตุการณ์เดียวกันกับผู้ใหญ่บ้าน แม่ฮักยกย่องศิลปินที่ตัวเองรัก ส่งเสริมให้เหยียบหัวหัวหน้าวง ลืมไปว่าศิลปินมีชื่อเสียงเพราะใคร เดี๋ยวนี้กลุ่มแม่ฮักทำตัวใหญ่กว่าทุกคน มีทุกคน มีทุกที่ เก่งมากๆ ทำไมไม่พากันไปตั้งวงเป็นของตัวเองล่ะคะ จะมาอยู่กับโตเกียวมิวสิคทำไม ถ้าอยากให้ลูกฮักโดดเด่นอยู่แค่คนเดียว แม่ฮักพ่อฮักทั้งหลาย ก็พาลูกฮักไปเปิด และไปตั้งค่ายเอง ไปตั้งเวทีเองเลย จะได้โดดเด่นอยู่คนเดียว ดูไม่ออกว่าบ้านฮักของนักร้องคนไหน ส่วนตัวสนับสนุนบัตรกลุ่มปิด ยาสีฟันแคบหมู ไม่ได้ตามใครส่วนตัว ดูทุกคนให้กำลังใจทุกคน ฉันเห็นแล้ว เวลาค่ายไลฟ์สด เขาก็ถ่ายให้เห็นกันทุกคนไปเรื่อยๆ มี FC บางคนก็เม้น ถามหาแต่ศิลปินของตัวเอง มันไม่มีมารยาท อย่าลืมนะว่าจะสร้างนักร้องขึ้นมาใหม่ มันไม่ง่าย นิดเดียวนะ อย่าลืมตัวจงจำไว้ เดี๋ยวจะมานั่งเสียใจ เวลามันสายไปแล้ว ก็เห็นเห็นกันอยู่ ผู้ใหญ่บ้านเขาดังมานานแล้ว บางคนเพิ่งเล่นโซเชียล แต่ทำรู้มาก ให้เกียรติเขาหน่อย เขาพาดังเขาหาคนอื่นมาโปรโมทได้ไม่ยาก เพราะส่วนมากเขารักผู้ใหญ่บ้านกันนะ สมองของค่ายอยู่ได้ นักร้องก็อยู่ได้ ค่ายอยู่ไม่ได้ นักร้องก็อยู่ไม่ได้ ไม่มีค่าย ผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ได้ เพราะเขาเก่งค่ะ การที่แม่ฮักทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของวง ปรับนู่นเปลี่ยนนี่ จะให้เขาทำนู่นทำนี่ ตามที่แม่ฮักต้องการ มันก็เป็นไปไม่ได้หรอก ตามที่ผมเดา น่าจะเป็น FC น้องยูริหรือเปล่า หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ ถ้าไม่รักผู้ใหญ่บ้าน รักแต่ศิลปิน ก็เอาศิลปินออกไปตั้งวงเอง เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เขาก็อยู่คนเดียว เขาอยู่ได้อยู่แล้ว อย่าไปเปรียบเทียบใส่หมานะ หมามันรักคนในบ้าน มีกี่คนมันรักหมด เพราะว่าฉันเลี้ยงหมา ล็อกไวเลอร์4ตัว มันรักทุกคนที่อยู่ในบ้าน แม่ฮักคนเดียวนั่นแหละ ที่มีอคติกับผู้ใหญ่บ้าน ระวังนะ จะทำให้ศิลปินเสีย พูดได้ดีนะ ตรงประเด็น คือ ถ้าคุณรักศิลปินจริง คุณจะไม่สร้างความหนักใจให้กับศิลปิน เป็นแม่ฮักของศิลปิน ต้องผลักดันศิลปินไปในทางที่ถูกที่ควร ไปในสิ่งที่ดี ไม่ใช่เอะอะจะเอาตามใจตัวเอง ปรับเปลี่ยนตามตัวเอง ทั้งที่ค่ายเขาก็มีผู้บริหาร แน่จริงเนี่ย เอาศิลปินที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบ ออกไปเลย พอมีชื่อเสียงหน่อย ทำเก่ง ออกจากผู้ใหญ่บ้านไปจบทุกราย ศิลปินก็อย่าให้แม่ฮักจูงจมูก ดังได้เพราะผู้ใหญ่บ้าน ให้โอกาส ถ้าคิดว่าตัวเองดัง ก็พอ ก็ออกไปเลย ถ้าดังพอแล้ว แม่ฮักก็จูงจมูกเลย ถ้าไม่มีบอสบิ๊ก จะมีลูกวงได้ยังไง ตลก แม่ฮักเนี่ย หลงทางอะไรคะ เกลียดไปหมดซะทุกอย่าง บอสเขามีค่ายให้ลูกได้อยู่ได้กิน ได้หาอยาก ออกทุน ให้โด่งให้ดัง ก็จะมาแต่งมาอะไรกับชีวิตเขา ถ้าเป็น FC ติดตามมาตลอด จะรู้ว่าคือแม่ฮักบ้านไหน มันเป็นมานานแล้ว เพียงแต่ตอนนั้นมีเรื่องน้องกุยมาซะก่อน พอปล่อยนานขึ้น นับวันยิ่งหนัก อยากรู้ว่าบ้านไหน ให้สังเกตเวลาไลฟ์ มีคนพิมพ์เรียกร้อง ตัดพ้อนู่นนี่นั่น ให้ลูกของตัวเอง ออกมาออกฉากเยอะๆ หลายเม้นจนน่ารำคาญ จัดอะไรให้ก็ไม่เคยพอใจ ออกช้าก็บ่น พอร้องก็บอกทำไมไม่ได้ร้อง ร้องไม่กี่เพลง อุตส่าห์รอ ไม่เคยชมค่าย ชมแต่ลูกตัวเอง คิดเหมือนกัน ถามหาจนน่ารำคาญ ฉันก็อยากจะเอ่ยชื่อนะ แต่ฉันกลัวทัวร์ลง แม่ฮัก เอาพวงมาลัยมาให้นักร้อง แต่ให้นักร้องกัน หันซ้ายหันขวา หรือไงคุณละเมิดเกินไปแล้วนะคะ เพราะนักร้องแจ้งเกิดจากค่ายนะคะ ประสาทแดกจริงๆ แม่ฮักแบบนี้ FC บ้านฮัก ไม่รู้ภาษา มาลัยให้แต่ศิลปิน ไม่นึกถึงเจ้าของค่าย มาลัยน้องอยู่ได้คนเดียว และน้องศิลปิน มีบางคนไม่ปรับปรุง ดีแต่พูด นึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของค่าย แม่ฮัก FC ให้มาลัยตลอด ร้องครึ่งเพลงยังได้เลย เราอุดหนุนซื้อบัตรทุก EP และซื้อสินค้าผู้ใหญ่บ้าน ทั้งยาสีฟันแคบหมูและสินค้าสปอนเซอร์ ไม่เข้าด้อมไหน ทุกด้อม และไม่ได้ให้พวงมาลัย ถือว่าเราสนับสนุนช่วยบอส พวกนี้เอาเงินมาฟาดเด็ก เพื่อจะคุมเด็กในวง เดี๋ยวถ้าเด็กบางคนหลงตัวเอง อาจจะชวนหนี เหมือนใครบางคนที่แอบไปรับงานเอง แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ง่ายๆ รู้ตัวก็เชิญออกไป แม่ๆบางคนก็ทำตัวอินเกินไป ทำตัวไม่รักค่าย ถ้าทำแบบนี้ทำให้ตัวนักร้องทำใจยากนะคะ เราควรปล่อยเถอะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อย่าคิดมาก ให้เขาซื้อตอนศิลปินขาย ก็ดีแล้ว ดีกว่าไม่ซื้อเลย ทุกคนล้วนมี FC อย่าไปพูดบังคับเขาเลย อย่าพูดอย่างนั้นอย่างนี้ มันเหมือนทวงบุญคุณ มันมีมากกว่านั้น ที่เขาไม่พูด ไม่ใช่แค่เรื่องซื้อสินค้า มันมีการพูดในกลุ่มผิด บ้านฮัก ถึงค่ายไม่ดีมานานแล้ว แม่ฮักเขาไม่พอใจผู้ใหญ่บ้าน น้อยใจว่าทำไมลูกเขาไม่ได้ แบบนั้นแบบนี้ เท่าคนอื่น บอสบิ๊กเขาไม่ได้บังคับว่าต้องซื้อของทางค่ายหรอก แต่พวกแม่ฮักชอบพูดขึ้นมาเอง ให้เขาเสียความรู้สึก